แอร์อยู่นะครับชื่อ
ค่ะ
Devil Lover นะฮะ
อ่า
on air ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันพุธสองทุ่มนะครับ และมีอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
on air มกราคม
ค่ะ
ชื่อเสน่ห์ร้ายหรือวายรักนะครับบีเล่นกับแตงโม
โอ้โห
นะมกราจะ on air ทางช่อง พี พี ที วีติดตามดูแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ โหงานเยอะงานเยอะ
เป็น Club Friday ที่
ค่ะ
เอามาทำซีรีส์ต่อนะฮะ
ค่ะ
ชื่อเรื่องเพื่อนรักเพื่อนร้ายนะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าใครได้ดูบ้างเอ่อมีพี่ก๊อฟมีสายป่านมีกิฟซี่นะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อได้ดู
ใช่ใช่เขามาทำเป็นซีรีส์ยาวสนุกมาก
ค่ะ มาต่อเป็นแบบว่าซีซั่นที่สองด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ on air เมษาแล้วก็มีช่องสามสองด้วย
ค่ะ
on air ปีหน้าครับ
แต่ตอนนี้ดูคุณบี้ในช่องของ จี เอ็ม Grammy นะคะที่เล่นกับคุณก๊อฟค่ะคุณ
อ่าใช่ครับได้ดู
ได้ดูสนุกมากและเล่นได้น่ารักจริงๆนะคะก็ยังเป็นแฟนคลับต้องบอกได้เลยว่าคุณบี้วันนี้คะแนนเต็มห้าขอหักลบแล้วกันนะคะเป็นคะแนนเป็นสองแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
นะคะใครคิดว่าอยากจะติดลบคุณบี้เอาส่งมือมาให้คุณบี้เขาดูหน่อยแล้ว
I love you
เอาละค่ะเสียงปรบมือให้กับคุณบี้ เค พี เอ็น ของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
แล้วก็ขออนุญาตส่งต่อคุณบี้นะคะถ่ายรูปกับคณะท่านผู้บริหารค่ะของทาง Luxury Clinic ของเรานะคะโอ้ยดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันไม่เคยทำงานแล้วอะดรีนาลีนฉันพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะแต่ว่าในระหว่างนี้ค่ะ